สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทสรุปจากหนังสือที่น่าสนใจมากๆอีกเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Million Dollar Weekend ครับ หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคู่มือสำหรับใครก็ตามที่ฝันอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี หรืออาจจะกำลังติดอยู่กับความคิดที่ว่าฉันยังไม่พร้อม ผมบอกเลยครับว่าถ้าได้ฟังพอดแคสต์ตอนนี้จบความคิดของคุณอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ โดยในวันนี้ผมจะขอแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ส่วนกันนะครับ บทที่1ครับคือการปรับจูนความคิดพิชิตกำแพงความกลัว ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องเงินล้านหรือแผนธุรกิจที่ซับซ้อน หนังสือเล่มนี้ชวนเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความคิดหรือ mindset ของเราเองครับ ประเด็นแรกที่สำคัญมากคือการเอาชนะกับดักการคิดเยอะเกินไปครับ หลายคนมีความฝันมีไอเดียดีๆเต็มหัวไปหมด แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เพราะเรามัวแต่ใช้เวลาไปกับการวางแผนให้สมบูรณ์ที่สุด กังวลไปก่อนล่วงหน้ากับทุกปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจนไม่ได้ลงมือทำสักที หนังสือเล่มนี้บอกเราว่าให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ครับ ให้เน้นการลงมือทำทันทีมากกว่าการวางแผนที่ยาวนาน ความสำเร็จในโลกธุรกิจมักจะมาจากคนที่ตัดสินใจได้รวดเร็ว ลองเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆ การทดลองง่ายๆ เพื่อเปลี่ยนไอเดียในอากาศให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ดูครับ ประเด็นที่ 2 คือการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความล้มเหลว คำว่าล้มเหลวฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ในโลกของผู้ประกอบการความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆครับ หนังสือแนะนำให้เรามองว่าทุกความผิดพลาดคือการทดลองที่ให้บทเรียนอันล้ำค่า มันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเหมือนข้อมูลสำคัญที่บอกเราว่าวิธีนี้มันอาจจะยังไม่โอเคครับ และทำให้เราเข้าใกล้หนทางสู่ความสำเร็จมากขึ้นในทุกๆก้าวที่เราพลาดไปครับ และประเด็นสุดท้ายในบทนี้ที่ผมว่าดีมากๆเลย คือจงกล้าที่จะขอและสะสมคำปฏิเสธ ในโลกธุรกิจเราหนีไม่พ้นการร้องขอไม่ว่าจะเป็นการขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือ หรือขอให้ลูกค้าซื้อของ และแน่นอนว่าเราต้องเจอกับการถูกปฏิเสธ หนังสือเลยให้เทคนิคสุดท้าทายมาเลยครับว่า ให้ลองตั้งเป้าหมายไปเลยว่าจะต้องโดนปฏิเสธให้ครบ 10 ครั้ง พอเรามีเป้าหมายแบบนี้มันจะช่วยลดความกลัวการถูกปฏิเสธลงไปได้มาก เพราะมันจะกลายเป็นเกมที่เราต้องทำให้สำเร็จ พอเราชินกับมันแล้ว เราจะกล้าที่จะเสนอความต้องการของเรามากขึ้นครับ การสร้างเครือข่ายหรือ connection ก็เช่นกันครับ เราต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นเข้าไปทำความรู้จักกับคนอื่นๆ การขอคำแนะนำหรือขอให้คนช่วยแนะนำต่อๆไป เป็นวิธีง่ายและทรงพลังที่สุดในการขยายวงจรคนรู้จักของเราครับ สรุปง่ายๆสำหรับบทแรกนะครับ คือเราต้องยึดหลักลงมือทำทันที และกล้าที่จะขอ 2 อย่างนี้ก็เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกความกลัว สร้างความมั่นใจและเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆได้แล้วครับ มาต่อกันที่บทที่ 2 ครับ จากไอเดียดีๆ สู่ธุรกิจที่ทำเงินได้จริง พอเราปรับจูนความคิดให้พร้อมลุยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปั้นไอเดียธุรกิจของเรา ให้มันสามารถทำเงินได้จริงๆ ซึ่งหนังสือก็ได้ให้แนวทางที่จับต้องได้ไว้ 3 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้ความสำคัญกับลูกค้ามาก่อนไอเดียของเรา นี่เป็นข้อผิดพลาดสุดคลาสสิกของผู้ประกอบการมือใหม่เลยครับ คือเรามักจะตกหลุมรักไอเดียของตัวเองมากเกินไป แต่หนังสือย้ำว่าให้เราเริ่มต้นจากปัญหาของลูกค้าก่อนเสมอ ลองมองไปรอบๆตัว สังเกตดูว่าผู้คนมีปัญหาอะไรที่พวกเขายอมจ่ายเงิน เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นบ้าง ผู้นำระดับโลกอย่างสตีฟ จ็อบส์หรือเจฟ เบโซสก็ต่างใช้หลักการเดียวกันนี้ครับ คือเริ่มจากการทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง แล้วค่อยย้อนกลับมาสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์เหล่านั้นขึ้นมา ขั้นตอนที่ 2 ครับ ทดลองให้เร็วเพื่อเช็คว่าไอเดียของเราขายได้หรือเปล่า เมื่อเรามีไอเดียที่คิดว่าน่าจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แล้ว อย่าเพิ่งทุ่มเงินทุ่มเวลาทั้งหมดไปกับมันครับ หนังสือแนะนำให้เราทดลองตลาดอย่างรวดเร็ว โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าลองหาลูกค้าให้ได้ 3 คน และเก็บเงินมัดจำจากพวกเขาให้ได้ภายใน 48 ชั่วโมงก่อน การที่ลูกค้าพูดแค่ว่าไอเดียดีนะ มันยังไม่พอครับ แต่การที่เขายอมควักเงินในกระเป๋าจ่ายเรามา ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก นั่นคือสัญญาณที่ยืนยันที่แท้จริงว่าไอเดียของเรามันมีคนต้องการ และมีโอกาสเป็นธุรกิจจริงๆครับ และขั้นตอนที่ 3 ครับ การสร้างโมเดลธุรกิจที่เรียบง่ายและทำกำไรได้ พอพิสูจน์แล้วว่าไอเดียเรามีคนซื้อแน่ๆ ก็ถึงเวลาที่เรามาดูเรื่องตัวเลขกันบ้างครับ เราต้องประเมินรายรับรายจ่าย และความเป็นไปได้ทางการเงินของธุรกิจของเราให้ชัดเจน ลองคำนวณง่ายๆว่าต้องขายสินค้าหรือบริการกี่ชิ้น ถึงจะได้กำไรตามเป้า และที่สำคัญที่สุดคือธุรกิจของเราต้องยืดหยุ่น และพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ เราต้องคอยรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าตลอดเวลา และนำมาปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสินค้า ราคา หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปเลยก็ได้ครับ หัวใจสำคัญของบทนี้ก็คือการเข้าใจลูกค้า ทดลองให้เร็ว และปรับตัวอยู่เสมอ ถ้าทำตามนี้ได้โอกาสที่ธุรกิจของเราจะไปรอดและเติบโตก็มีสูงขึ้นมากเลยครับ ต่อมาครับบทที่ 3 กลยุทธ์ทางการตลาด การสร้างแบรนด์ให้คนจดจำ เมื่อธุรกิจเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มีสินค้า มีลูกค้ากลุ่มแรกแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องตะโกนบอกให้โลกรู้จักเราในวงกว้างมากขึ้นครับ ข้อแรกคือการสร้างตัวตนที่ไม่เหมือนใคร ในยุคที่ใครๆก็สร้างแบรนด์ได้ การหาจุดเด่นที่ทำให้เราแตกต่าง จึงสำคัญมากๆ เราไม่จำเป็นต้องเอาใจคนทั้งโลกครับ หนังสือแนะนำแนวคิดว่า 1,000 แฟนพันธุ์แท้ คือแค่ขอแค่มีคนกลุ่มเล็กๆที่รักและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอย่างสุดหัวใจ ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนได้ จากนั้นให้เราเลือกใช้โซเชียลมีเดียที่เหมาะสมกับสไตล์ของเราและกลุ่มเป้าหมายครับ แล้วเริ่มสร้างคอนเทนต์ที่ดีที่ให้คุณค่า และแสดงความเป็นตัวตนของเราออกไปอย่างสม่ำเสมอครับ ต่อมาคือการเปลี่ยนผู้ติดตามให้กลายเป็นลูกค้าครับ การที่มีคนติดตามในโซเชียลมีเดียเยอะๆ เป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่หนังสือชี้ว่าเครื่องมือทำเงินที่แท้จริงและทรงพลังกว่านั่นคืออีเมล เพราะมันเป็นช่องทางที่เราสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านอัลกอริทึมของใคร เราจึงควรมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียให้มาสมัครรับข่าวสารผ่านอีเมลของเราให้ได้ อาจจะโดยการแจกของฟรีที่มีคุณค่าหรือเสนอส่วนลดพิเศษ ซึ่งการตลาดผ่านอีเมลที่ทำอย่างถูกต้องจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมหาศาลเลยครับ และสุดท้ายในหัวข้อนี้ครับคืออย่าหยุดที่จะทดลอง โลกการตลาดเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ สิ่งที่เคยใช้ได้ผลเมื่อปีก่อน วันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ได้ ดังนั้นเราต้องสวมวิญญาณเป็นนักวิทยาศาสตร์ ลองทำการทดลองตลาดเล็กๆอยู่เสมอ อาจจะตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่นว่าใน1เดือนนี้ฉันจะลองทำโฆษณาใน Facebook กับ TikTok โดยใช้งบเท่ากันแล้วมาดูว่าช่องทางไหนให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า วิธีไหนดีก็ทุ่มเททำต่อครับ วิธีไหนไม่ดีไม่ work ก็หยุดทำไปครับ แล้วหาหนทางใหม่ต่อไปเรื่อยๆครับ มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วครับ คือออกแบบธุรกิจให้สอดคล้องกับชีวิตที่ต้องการ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ หนังสือเล่มนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องที่ว่า ความสำเร็จของธุรกิจไม่ควรต้องแลกมาด้วยชีวิตส่วนตัวที่พังทลายไป เราสามารถออกแบบให้ทั้งสองอย่างเติบโตไปพร้อมกันได้อย่างลงตัว โดยเริ่มที่การออกแบบปีในฝันของคุณก่อน ลองใช้จินตนาการดูครับว่าในอีก1ปีข้างหน้าชีวิตในอุดมคติของคุณเป็นยังไง อยากมีสุขภาพแบบไหน อยากมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างยังไง อยากไปเที่ยวที่ไหน แล้วเขียนเป้าหมายใหญ่ๆเหล่านั้นออกมาครับ จากนั้นก็ซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายรายสัปดาห์และเป้าหมายรายวันที่จับต้องได้ วิธีนี้จะทำให้เป้าหมายใหญ่ดูไม่กลวงหรือไม่ไกลเกินเอื้อม และทำให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนในทุกๆวันครับ และต่อมาคือการสร้างเครือข่ายแห่งการสนับสนุนครับ การเดินทางบนเส้นทางสายผู้ประกอบการอาจจะมีช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวหรือท้อแท้ได้ การมีเพื่อนคู่คิดสักคนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำธุรกิจเหมือนกัน หรือใครสักคนที่คุณไว้ใจ คอยเช็คเป้าหมายกับคุณทุกสัปดาห์ คอยฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆไปด้วยกัน และที่สำคัญคือคอยกระตุ้นให้คุณรับผิดชอบต่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ การมีคนที่คอยสนับสนุนเราแบบนี้ จะช่วยให้เรามีพลังใจและเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงมากๆเลยครับ และทั้งหมดในวันนี้คือบทสรุปเนื้อหาสำคัญจากหนังสือ Million Dollar Weekend นะครับ จะเห็นได้ว่าหัวใจหลักของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคที่ซับซ้อน แต่เป็นการปรับเปลี่ยนความคิดและกล้าที่จะลงมือทำในสเกลเล็กๆก่อน ทดลอง เรียนรู้และปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ ผมหวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้จะเป็นประโยชน์ และมอบแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆได้ลุกขึ้นมาเริ่มต้นสร้างธุรกิจในฝันของตัวเองนะครับ จำไว้นะครับว่าก้าวแรกสำคัญเสมอ ไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุด แต่จงเริ่มจากจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในหนังสือเล่มถัดไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ